สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับเย่เมื่อวานเราดู ชื่ออะไรวะอ๋อ Blinks ไปแล้วนะฮะวันนี้จะเป็น Nocturne นะครับอันนี้จริงกลายเป็นว่าวันเนี้ย Nocturne นะคุณพ่อจัด deck ให้น้องเยอะมาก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 นะฮะ ก็ 2-3 deck ตอนแรกก็คิดว่าจัด deck เดียวเนาะแต่ว่ากลายเป็นว่าอุ้ย 2-3 deck อ้าวอีก deck นึงอยู่ไหน อ้าวทำไม deck นี้มันเต็มล่ะ ออกใบหนึ่งเอาอะไรออกใบหนึ่ง เอาเนกาโซนิกออก ก็จะมี deck Surfer นะครับเป็น Surfer original เลยนะเพราะว่าน้องมันสามารถยัดเข้าไปในเซิร์ฟเฟอร์ได้ง่ายๆเลยนั่นเอง3-5 stack ดีกับเซิร์ฟเฟอร์เนาะ ก็คอสโมจริงๆจะเปลี่ยนก็ได้กาดิเอเตอร์ผมคิดว่าอยากเก็บไว้เพราะว่าพลังมันเยอะ นั่นเองที่เหลือก็โครงเซิร์ฟเฟอร์ล้วนๆนั่นเองนะฮะมา ลองเซิร์ฟเฟอร์ก่อนแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ อีก deck หนึ่งที่เตรียมไว้ก็จะเป็นเซเลโบ5นะฮะ คุณพ่อคิดว่า Nocturne อ่ะเหมาะกับเซเลโบ5มากเพราะว่ามันทำให้ มันเป็นตัวเปลี่ยน locate ที่พลัง5เพราะปกติพลัง5ไม่มีตัวเปลี่ยน locate ได้นั่นเองก็ทำให้ เซเลโบ5น่าจะดีขึ้นนิดนึง นิดนึงนะฮะ เจอจัง เจอเด็กจัง อู้แต่มือดีอยู่นะ ได้เลดการ์เดียน โอ้โห ไอยา เราลงบลูทกลางรัวๆ แล้วก็ turn สุดท้ายลง Nocturne มาย้ายที่ พ่อลง Nocturne ไว้ซ้ายก่อนเลย เพราะเซร่ายังไงไม่ได้ลงอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาส่งขี้มาให้เรา เพราะเขา move ได้แค่เจฟเนาะพลัง3แล้วลุก move Nocturne ไปมันได้เป็น8เท่าแล้วชนะกลาง ได้ แต่ต้องมาลุ้นซ้ายเพราะว่าไม่มีตัว buff พลังเลยอ้อมีนาเคีย แต่ก็ไม่ทันแล้ว นอกจากว่าเขาจะลง แต่ก็ยากเนาะ เล่นยากทั้งคู่นะฮะแต่ว่าเราดีตรงที่เขาเห็นแล้วนะอย่างนั้นเขาก็เห็นแล้วว่า ลงบรูทไว้กลางแน่ๆนะฮะ ไอ้ยา อาจจะไม่อยู่นะ แสดงว่าน่าจะมีของครบ โอเค ย้ายไปขวา กลางไอ้ซ้ายเราจะแพ้ทันทีเนาะ มีทางไหนไหมที่จะไม่แพ้ โอ้ย้ายไม่ได้ด้วยโอเคงั้นยอมแพ้เลย อ๋อ Nocturne โดนล็อกและย้ายไม่ได้ด้วยโอเค ความรู้ใหม่นะฮะ นึกว่าเหมือนเจฟ นึกว่าย้ายได้เหมือนเจฟออกมาย้ายไม่ได้ พื้นที่เหมือนจะดีนะแต่ก็ไม่ work นะ <laughs> จังนี่ยังไงตอนนี้ก็เก่งเนาะ จังล็อกดาวน์ โถโถโถ5 7 turn โอ้โหทุกอย่างมาครบยกเว้นตัวเล่นยกเว้นตัวเล็กๆ โอเคโคเย่ กาดิเอเตอร์6 บับบอ อย่างน้อยๆ collector เขาก็พัง ปัก ลงนาเคลียร์ก่อน ก็ได้อะไรไปก็ได้1จี้เราไป ได้ Nocturne จ้า จ้า โอเคเขามีโอกาสที่จะปิดเลน อ่ะ เขามีแบบ double จบ turn ที่นี่ได้แน่นอน มือ5เขาจบ turn นี้แน่เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเลย ยังไงก็จบ turn นี้ อยู่แล้วมั้งนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะจบ turn นี้สูงมาก เพราะมีทั้งนกมีทั้ง Nocturne มาจบ turn นี้ ถ้าเราได้เซิร์ฟเฟอร์ไปนี่ก็ น่ากลัว แน่ๆถ้า snap อย่างเงี้ยแน่ๆยังไงก็จบ turn นี้ เนี่ยอยู่ว่าแล้วยังไงก็จบนะ เปลี่ยนเป็น-1หมา นาเคีย บับได้แค่ Nocturne ตัวเดียว เราบับได้2ตัวที่เป็นเซบาสเตียนชอ แค่นั้นนะ คือแบบดูจากดาวอังคารก็รู้ว่าจะเล่นอะไร แล้วไม่ snap กลับด้วยนะ คนอย่างงี้ เป็นคนที่แต่อย่างนี้นะ โอเค deck ละ3ตาแล้วกันเนาะ อีก deck หนึ่งคุณพ่อเซเลโบ5คือแบบ โอเคมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าแบบ ไม่ชอบคุณพ่อชอบเซเลโบ3ที่สุดนะก็แน่นอนนะมันมาตรฐานนะเซเลโบ3มัน ยังไงก็ดีที่สุดอยู่แล้วปะ เกมมันแทบจะทำเพื่อเซเลโบ3เลย มือ แต่น้อยนาเคียก็มานะ ฮอก แล้วไม่มีอะไรลงเลยนี่ ลงได้แหละลงนาเคลียร์กลางเลยละกัน จ้ะ ไม่ต้องมีใครเป็นฮักสักคน ไม่ต้อง มีฮักสักตัวในโลกนี้ บ้าบอที่สุด เขาได้เริ่มก่อน พอมันใส่ จุ้ยโคตรสวย โคตร beautiful beautiful จัดจัดเซเลโบ5 beautiful จัดจัดบอกเลย fuck เรียบร้อย กรีด บอกเลยว่ากรีดนะฮะ
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
เอาไปเลย อู้ให้กลางด้วย โอเค turn สุดท้ายก็คุ้มที่สุดในนี้ก็จะเป็น Nocturne คู่กับ เซิร์ฟเฟอร์เนาะ ถ้ากระจายความเสี่ยงก็มาลงตรงนี้ เยอะมากเลยนะ แต่ชนะหรือเปล่า น่าจะชนะแหละ ห้ามันห้าทุกตัว very good คือบังคับเล่น deck ที่เราจะเล่นให้ดูแล้วนะ แต่ว่าคุณพ่อไม่ได้ใส่ซิลค์นะ เอ๊ะ คุณพ่อไม่ได้ใส่สไปเดอร์แมนด้วยปะ คือจัดไว้ตั้งแต่ กี่วันแล้วลืมหมดแล้ว เดี๋ยวเรียงใหม่แล้วกัน เดี๋ยวจัดใหม่สดๆเลยด้วยละ สรุปไม่ได้ย้ายการ์ดสบายนะ น่าจะได้ย้ายการ์ด turn หน้าเนี่ยไอ้เกมหน้าเนี่ยมาเล่นเซเลโบ5กันนะ คุณพ่อจัด deck เซเลโบ5อะไรเนี่ย ลืมไปหมดแล้วนี่ จัดไว้นานแล้วก็ลืม เออ ก็มีนี่ว่ะ <laughs> แต่คุณพ่อไม่ได้ใส่ซิลนะ คุณพ่อไม่ค่อยชอบซิล ก็ของคุณพ่อก็จะเป็นประมาณนี้นะ กับเซเลโบ5นะฮะ ก็จะคล้ายๆกับของเขานะ แต่ว่าคุณพ่อแค่ไม่ได้ใส่ซิลแค่นั้นเอง คือซิลมันก็ไม่ได้แย่แหละ แต่ว่าแค่ไม่ชอบที่แบบมันโดดมั่ว แล้วอย่างเงี้ยมันผมว่าใส่มิสมาไอ้กัปตัน Marvel มาแทน ก็เลยน่าจะเป็นตัวเลือกที่เซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามได้พอสมควรเนาะ เรามี variant ใหม่ลืมใส่ได้ไง โอเคโพลาริสก็ต้องใช้ variant ใหม่สิ เฮ้ก็ปะ ดูโบ5กันนะว่าโบ5ที่เขาเล่นโบกีกับโบ5ของเราที่เล่นตอนนี้จะ ต่างกันขนาดไหนนะฮะ คือเซเลโบแล้วเจอไอ้กัปตันรัสเซียดักทางได้นี่คือแบบกรี๊ดนะเมื่อกี้ เพราะเซเลโบอ่ะมันไม่เหมือนกับ อู้ อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ลงดูไม่ได้ มันไม่เหมือนกับ อันอื่นนิดหน่อยเนาะ จะพูดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว บิชอป แล้วเซเลโบไม่มานะ สำคัญตรงนี้ว่าเซเลโบไม่มานะ อุ้ยโคตรคุ้ม ฝั่งตรงข้ามโคตรคุ้ม โอเคถ้างั้นคุณพ่อไม่ต้องเล่นเซเลโบละไม่คุ้มกับเรา เพราะเซเลโบไม่น่ามาละ ก๊อปหมึกไปเลยจบจบ
ความแข็งแกร่ง
แล้วก็ปล่อยซ้ายเนาะ ปาบ อยู่ดีๆก็มาฮัลโหล เราเริ่มก่อน จะไปบัฟให้ดูม อ้าว อ๋อน่าจะบอท ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน เซเลโบมา turn สุดท้ายจ้ะ แต่มันโดน The Peak ไงฮัลโหล อ่ะ quest ใหม่มาพอดี เดี๋ยวลองเปิดกล่องเกลือๆกันด้วยเนาะ อือฮึ คุณพ่อขี้เกียจเรื่องของเรื่องคือที่แบบไม่แค่อยากจะเสี่ยงบางทีเพราะอะไรเพราะเป็นพวกขี้เกียจไต่แรงนะ <laughs> คือ มันก็ไต่แรงได้แหละแต่ก็ ถ้าเลือกได้ก็เลือกไม่ไต่ <laughs> อ่ะ อีกแล้วเหรอ แต่ละที่
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
จ้ะ ตอนนี้ได้ยอมแพ้แน่ คือที่ไหนก็ไม่คุ้มอ่ะ ทิ้งกลางเลยกลางสู้ไม่ได้เลยอ่ะ เราเริ่มทีหลัง ยิงใครก็ตายหมด ยิงใครก็ตายหมด เพราะพลังมัน5ถึงต่ำกว่า เนี่ยใจตรงกันอีกนะ แล้วมาเทิร์น6แต่มันก็เล่นได้นะ มันจะดูมแล้วมันก็จะปูดปูดปูดปาด สมาปาดสมาปืด ดอกออก ลาก20ไม่ใช่21อ่ะมือหมด อาจจะแพ้ก็ได้แต่ว่าเรามีมิสมามีกัปตัน Marvel อยู่ Cannonball แพ้แหละ ถ้า Cannonball มาก็แพ้เลย พลังสู้ไม่ถึง จ้ะจบสิ้นเลย จบแบบจบ100%กอบมิวเออร์ ทุเรศ <laughs> โอเค กอบมิวเออร์มา รู้เลย รู้เลย รู้เหลือง รู้เหลืองเลย รู้เหลืองเลย โอเค มาอีกสักตาเดียวแล้วพอละกะ deck น็อกกับ deck เซเลโบ5นะ ก็ถ้าให้พูดตอนนี้เร็วๆก็คือคุณพ่อชอบ Nocturne กับแก๊งไอ้นี่มากกว่านะกับแก๊งเซิร์ฟเฟอร์ค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่า เพราะพลังมัน5ไง มันเป็นเลข stack ที่ค่อนข้างจะสวยกับ35อย่างนี้ อือฮึ โอ้โห เซ็นทรัลพาร์ค เดี๋ยวเราเอาสไปเดอร์แมนดึงออกได้ ถ้าเขาลงให้เต็ม turn ถกแล้วเขาดึงสไปเดอร์แมนออก สงครามประสาทไปก่อน ตายหมด ดึงใครมาก็ตายหมด โอ้ ดึงมันเซเลโบ คือวันนี้กาดิเอเตอร์แม่นจัดเลยอะ แม่นแบบเวอร์จัดเลย สีโม โอ้โห เซนเทสเอาไปเถอะไม่ได้ใช้ละ เขาลงก่อนปุ๊บมันเดทมหาลาลงไปติดไปหากลับเขาใหม่ ไม่ได้ดีด โอ้ ได้มิสทีกก่อนอีก โคตรแย่ โอเค ในเมตานี้ รู้สึกว่าโบ5จะไม่ไหวเนาะ ไม่ไหวเลยอะ ไม่ไหวเลยกับโบ5เมตาเนี่ย เฮ้ย ยอมแพ้สิ โอ้ย ไม่ทัน ลืมแต่อันนี้ทำไมเนี่ย
บ้านที่แสนดีของ
โอ้ย เสียซีตี้ โอเคก็ Nocturne คุณพ่อคิดว่าเหมาะไม่เหมาะกับโบ5อันนี้จริงมันก็เหมาะกับโบ5แต่ว่า meta ที่แบบเขาเล่นซีโมเล่นพวกนี้กันนะมัน คืออย่างที่เห็นนะที่เราเล่นตาเมื่อกี้ที่เราเล่น ไอ เซิร์ฟเฟอร์แล้วเราใช้ไอ้นี่จับตีเซเลโบไปปุ๊บข้างตรงข้ามก็เล่นไม่ได้เหมือนกันเนาะคือแบบมันแพ้ทางเกินไปอ่ะ โอเคพ่อ pause คลิปแป๊บนะ ไว้เปิดได้กล่องเดียวก็รีวิวนะฮะกับ Nocturne เพราะคิดว่า Nocturne มัน เฉพาะทางมากๆเลยนอกจากจะเล่น deck มูฟเนาะ deck มูฟอาจจะเล่นได้แล้วก็ ที่คิดว่าเล่นได้จริงๆคือเซิร์ฟเฟอร์แน่นอน 100% นะจะไปใส่กับเซิร์ฟเฟอร์ Patriot หรือจะใส่กับเซิร์ฟเฟอร์ธรรมดาก็แล้วแต่ผู้ชมผู้เล่นเลยนะฮะ แต่ผมคิดว่าเซิร์ฟเฟอร์ธรรมดาดีกว่าเพราะเซิร์ฟเฟอร์ Patriot ที่มันแน่นเพราะว่า turn 3ลงบลูท turn 4ลง Absorbing Man เต็ม2เลนแล้วที่เหลือคือแทบจะไม่มีที่เบียดแล้ว แล้วก็ turn 5ไปลงเป็น Mockingbird ก็เต็มแบบเอียดเอียดเลยอ่ะ ก็ ให้ดีก็คือเหมือนกันเนาะมันเป็น deck tech card อะเพราะว่ามันเปลี่ยนพื้นที่ได้ไงแต่ว่า เอาจริงๆคือถ้าแบบเมื่อเลย meta ที่เป็น meta อย่างซีโมเมลหรือไอ้พวก ที่มันดึงการ์ดจากกองเราไปได้ปุ๊บคุณก็คิดว่า Nocturne น่าจะดีกว่านี้หรือถ้ามีการ์ดซับกับ Nocturne ที่ดีกว่านี้น่าจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้คุณพ่อคิดว่าไม่ไหว ยังไม่ไหว ข้ามได้ก็ข้ามนะฮะ ไป หนึ่งกล่องตรึงๆคุณพ่อได้อวตารมา2อันติด3อันติด variant ไปไหนหมดคือไม่ได้ variant มานานมากเลยนะ อวตารล้วนเลยนี่ล่าสุดก็คือ Ghost เนาะ คือแบบฮะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็อีกนิดนึงก็จะถึง วันสองวันก็จะถึงสปอตไลท์เลยเนาะก็ ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคุณพ่อจะไป ไต่ rank แล้วไปเล่น deck ไต่ rank จริงๆจังๆแล้วนะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วอย่างที่คุณพ่อบอกว่า Nocturne เฉยมากคือเดือนนี้ทั้งเดือนคุณพ่อ เฉยกับ การ์ดไอ้นี่มากเลยการ์ดไอ้ Spotlight Cache ทั้งเดือนเลยคุณพ่อเอาจริงๆนะคุณพ่ออยากข้ามไปเดือนหน้าเร็วๆเลยเพราะว่าเดือนหน้าเป็น Eternal ไง Eternal หลายๆตัวดีมากๆอย่าง Pass ก็จะเป็น ชื่ออะไรกิลกาเมสก็ดี อาเทนาก็ดีเดือนนี้ที่คิดว่าคุณพ่อคิดว่าอยากได้ก็คือซากาไอเซดอะซากาเสกอะ มันชื่อว่าเสกใช่ไหม ที่เหลือคุณพ่อเฉยๆมาเนโมล่าก็มีมนะแต่อยากได้เพราะว่า อยากได้มาจาก deck meme <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ